สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคลิปของวันศุกร์ที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้เราก็จะมาเขียนตามคำบอกกันนะคะลูก เดี๋ยวเด็กๆหยิบสมุดภาษาไทยนะคะ หยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมานะคะลูก เขียนเลยค่ะ เขียนวันที่นะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2564 นะคะ เขียนคำนะคะ อ้าว วันนี้ลืมไปนะคะว่าเป็นครั้งที่ 4 แล้วนะคะ คุณครูลืมแก้นิดนึง วันนี้นะคะเป็นครั้งที่ 4 แล้วลูก เด็กๆ เขียนเป็นครั้งที่ 4 นะคะ เขียนทั้งหมด 10 คำนะคะ เลข1ถึง5 เลข6ถึง10 นะคะลูก เด็กๆพอดไว้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเริ่มบอกคำเลยนะคะลูก คำแรกเลยนะคะ ข้อที่ 1 คำว่าภูเขา ข้อ 1 นะคะ คำว่าภูเขา อย่างเช่น ฉันเห็นภูเขานะคะ ต่อไปข้อที่ 2 คำว่าข้าว ข้อที่ 2 คำว่าข้าว ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น น้องภูรินะคะ ทานข้าวเช้าเนาะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ คำว่าปาก คำว่าปาก ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ฉันมีปาก ต่อไป หรือว่า ฉัน อะไรดีคะ ฉันใช้ปาก ทานข้าวได้ไหม ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ รดน้ำนะคะ คำว่ารดน้ำ ยกตัวอย่างนะคะ น้องฉัตร รดน้ำต้นไม้ทุกวัน ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อไป ข้อที่ 5 นะคะ คำว่ารู้ใจ คำว่ารู้ใจ ตัวอย่างประโยคนะคะ น้องนายรู้ใจน้องอาชิ นะคะ น้องนายรู้ใจน้องอาชิ นักเรียนไม่ต้องเขียนประโยคนะคะ เขียนคำนะคะ แค่คำว่ารู้ใจนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 6 นะคะ คำว่าระบาย ข้อที่ 6 นะคะ คำว่าระบาย ตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างเช่น น้อง ริจิ ระบายสี ลงสมุดนะคะ ต่อไป ข้อที่ 7 นะคะคำว่า ไม่กิน ข้อที่ 7 นะคะคำว่าไม่กิน ค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ อย่างเช่นน้อง นาซาไม่กินน้ำอัดลมนะคะน้องนาซาไม่กินน้ำอัดลม ไปข้อที่ 8 นะคะ คำว่า เกเรนะคะ ข้อที่ 8 คำว่าเกเร เด็กๆป .1/8 ไม่เกเรนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 คำว่า กะละมัง ข้อที่ 9 นะคะคำว่ากะละมัง เช่นคุณแม่มีกะละมัง10ใบ ต่อไปข้อที่ 10 นะคะคำว่า ขอบคุณค่ะ ข้อ 10 คำว่าขอบคุณ ขอบคุณนะคะลูก โอเคนะคะ10ข้อเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะลูก ในคลิปต่อไปนะคะ